เป็นที่ทราบกันดีว่าเหรียญทองคือเป้าหมายใหญ่สำหรับนักกีฬาทีมชาติไทยที่จะบินสู้ศึกร่วมมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ณ นครหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึงวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเหล่าบรรดาคณะนักกีฬาทีมชาติไทย ผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่ทางผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี จึงได้นำคณะเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเพื่อขอพร โดยผู้ว่าก้องศักดิ์กล่าวกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่านายกรัฐมนตรีมีความสุขมากที่ได้พบกับนักกีฬาไทย พร้อมแสดงความยินดีกับนักกีฬาไทยทุกคนที่เป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่นครหางโจว และได้ส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคน นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าขอให้ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด มุ่งมั่นอย่างเต็มความสามารถ มีน้ำใจนักกีฬา เคารพและปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท รู้จักแพ้รู้จักชนะ
อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่นักกีฬาได้เข้าพบเพื่อขอพรจากท่านท่านก็ได้ให้ข้อคิดนะครับในเรื่องของการเป็นตัวแทนทีมชาติไทยที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับท่านก็ทุกครั้งที่ท่านพบนักกีฬาท่านก็จะมีความสุข
และเมื่อถามผู้ว่าก้องศักดิ์ถึงเป้าหมายจำนวนเหรียญทองของทัพนักกีฬาไทยในการเข้าร่วมมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า นี้ไว้อย่างไร คำตอบที่ได้น่าสนใจค่ะ
ส่วนความหวังตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมี Meet the Press นะครับเพื่อที่จะสรุปอีกครั้งหนึ่งแต่ก็เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราอยู่ประมาณอันดับ สิบสอง ของทวีปนะครับซึ่งเราก็ตั้งเป้าว่าจะทำขยับอันดับให้ดีขึ้นรวมถึงเหรียญรางวัลรวมด้วยนะครับเราก็อยากที่จะให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ในการประเมินเบื้องต้นซึ่งยังต้องมีการประเมินอีกนะก็อยู่ประมาณยี่สิบเหรียญต้นๆเป็นการประเมินยังไม่ถึงขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้ายเราจะมีการประเมินร่วมกับสมาคมอีกครั้งหนึ่งหรือว่าที่เราเรียกว่า Meet the Press อีกครั้งหนึ่ง
ผู้ว่าก้องศักดิ์กล่าวอีกว่าอยากให้ประชาชนทุกคนร่วมติดตามพร้อมส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยที่จะเข้าร่วมมหกรรมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยเชื่อว่าในช่วงที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น กีฬาจะสามารถสร้างความสุขให้กับประชาชนทุกคนได้
เราก็คิดว่าในช่วงเวลาที่ประเทศไทยนะครับก็ยังมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับเราก็อยากที่จะให้กีฬาเนี่ยเป็นการสร้างความสุขให้พี่น้องประชาชนนะเหมือนเช่นเดียวกับที่ท่านนายกได้ได้กล่าวไปนะครับก็ทุกครั้งที่ท่านมาดูเรื่องกีฬาทุกครั้งครั้งที่ท่านได้พบนักกีฬาก็จะมีความสุขนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ก็จะมีสิ่งที่ทัพนักกีฬาไทยเนี่ยจะสร้างความสุขให้คนไทยได้นะครับก็อยากที่จะให้ติดตามชมติดตามเชียร์นักกีฬาไทยเรานะครับซึ่งเชื่อมั่นนะครับว่าเหรียญไม่ว่าจะได้เท่าไหร่เนี่ยแต่นักกีฬาเราเนี่ยเต็มที่นะครับและเราได้ประเมินความฟิตแล้วด้วยนะครับนักกีฬาส่วนใหญ่ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะเพราะฉะนั้นก็มั่นใจว่าทุกคนจะทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
จากนี้ต่อไปจะต้องติดตามผลงานของทัพนักกีฬาไทยอย่างใกล้ชิด โดยสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ตลอดจนจบการแข่งขัน ผ่านทางดิจิตอลทีวี T Sport เจ็ด Facebook Fanpage T Sport เจ็ด และทางแอปพลิเคชัน T Sport เจ็ด อีกด้วย